สวัสดีตอนเช้าเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าเช้าแล้วก็สวัสดีละกะทักทายพี่น้องครับ วันนี้ก็ มาคุย หลายๆประเด็นนะครับ มาคุยหลายๆประเด็นที่ คอมเมนต์เข้ามาเนาะ ก็มี หลายๆคนมีกูรูมี ผู้ที่ใช้รถนะครับ มาคอมเมนต์ แล้วก็จะขออนุญาตยกตัวอย่าง คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เนาะที่ที่พูดถึงกันเข้ามานะครับ ว่า ผมนะมา วิจารณ์ หรือมาใส่ร้ายบริษัทไหมซึ่งซึ่งตัวผมเนี่ยนะครับตัวผมไม่ได้ว่า จะทำร้ายจะไปวิจารณ์บริษัทอะไรหรอกเราเป็นผู้บริโภคนะครับ ผมเป็นผู้บริโภคเนี่ย ผมก็ย่อมอยากจะได้สิ่งที่มันดีเนาะ เออ บางคนมีคอมเมนต์นะครับมีคอมเมนต์หลายๆอย่าง ว่า ก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วทำไมซื้อเออเป็นรถจีนทำไมซื้อ ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับก็ไม่ได้ว่าเราก็ซื้อนั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย จะให้มันเป็นประโยชน์ผู้ที่จะซื้อต่อไปนะครับจะให้มันเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่จะซื้อต่อไปว่า เออ ถ้าเราจะซื้อนะ ถ้าเราจะเล่นรถนะ คือผมอยากจะบอกเพื่อนร่วมอาชีพนะครับ ว่าถ้าเราจะซื้อต่อไปเนี่ย รถรุ่นนี้เนี่ย เออจุดดีของมันก็คือราคาถูกนะครับจุดดีของมันก็คือราคาถูก แต่ว่าจุดเสียมันก็มีนะอะไรประมาณนี้ที่ผมพูดให้ฟังนะครับไม่ได้ว่าไม่ได้เรียกร้อง ไม่ได้เรียกร้องให้บริษัทมารับผิดชอบไม่ได้เรียกร้องให้ใครมารับผิดชอบทั้งทั้งนั้นนะครับเพราะว่าไอ้เงินสองสามหมื่นเนี่ยเอาจริงๆตัวผมเองเนี่ยผมว่าผมสามารถซ่อมได้นะครับแต่ว่ามันก็มีความรู้สึกที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนาะ ผมก็ยังใส่หมวกใส่อะไรเหมือนเดิมนะครับรักเหมือนเดิม ฝาสูบที่มันพังไปก็ทิ้งนะครับ ไอ้ที่ผมมาพูดเนี่ยให้มันเป็นข้อคิดสำหรับผู้ที่จะจะซื้อเออ หรือว่าผู้ที่ใช้อยู่ ระมัดระวังนะครับระมัดระวังเนี่ยหมายความว่าระมัดระวังยังไง ปึ๊บสตาร์ทถ้ามันไม่ติด มันไม่จืดจืดจืด แสดงว่าน้ำมันไปอยู่ ที่หัวลูกสูบแม่มาซัง <laughs> นี่ผมสตาร์ทก็ไม่ติดตึกตึก เฮ้ยเหมือนอาการจะคิดว่าตอนแรกคิดว่าเป็นไดสตาร์ทนะครับไม่ใช่ แล้วก็น้ำมันไปอยู่ที่หัวลูกสูบนะครับก็ได้โทรเข้าบริษัทโทรเข้าหาช่างบริษัทนะช่างบริษัทก็บอกให้เดนน้ำออกแล้วก็เอารถเข้าบ้าน ไปซื้อฝาสูบมารอเลย แตกแน่แน่นอนช่างบอกนะครับอันนี้ก็คือความจริงนะครับผมไม่ได้ผมไม่ได้โกหกบางคนที่บอกว่า คอมเมนต์มาบอกว่าโอ้ รถผมใช้อยู่ไม่เห็นเป็นไรเลย ก็ดีครับ ของพี่ไม่เป็นอะไรก็ดีไปเนาะ แต่ว่าของผมมันเป็นน่ะ ผมก็เลยพูดให้ฟัง เอามาให้เป็น ตัวอย่างเป็นเคสตัวอย่างที่ให้ หลายๆคนเป็นประโยชน์เผื่อมันเป็นประโยชน์มากกว่าเป็นโทษพี่นะ ผมว่าสิ่งที่ผมเอามาพูดเนี่ย มันจะได้เป็นประโยชน์ แก่หลายๆคนที่ยังไม่ได้ซื้อรถนะครับ การตัดสินใจเลือกเออเราจะเอา รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ราคาถูกแบบนี้ แล้วเรา จะรับได้ไหมถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าบริษัทไม่ดีรถเนี่ยใช้ดีคล่องเร็วนะครับ แต่ว่าเอ้ยพอพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย มันเป็น มันเป็นปัญหาตรงนี้นะครับ ก็เลยเอามา เล่าสู่กันฟังเออประมาณนั้นนะ คนที่มาโอ้มาประประจานเขา มันมีคอมเมนต์นะครับ บางประเภทหลายๆคอมเมนต์น่ะ บอกแล้วก็ไม่เปิดหน้าด้วยนะไม่เปิดหน้านี่หมายความว่าไม่เปิดหน้า ตัวเองด้วยว่า ไอ้ไอ้ไอ้ประเภทเฟซปลอมอะนะ เนี่ยผมกำลังทำอยู่ แล้วก็มาพูดอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวบริษัทเขาก็ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เอาผมก็ซื้อนะพี่ผมไม่ได้ <laughs> ผมไม่ได้ขอมารถเลย นี่ผมกำลังซ่อมอยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้เรียกร้องให้ช่างบริษัทมาทำ ผมก็ทำของผมเองแต่ว่าผมที่ผมออกมาพูดเนี่ยผมพูดให้ฟังว่า เผื่อมันจะเป็นประโยชน์ต่อ ทุกคนที่จะซื้อ เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่จะใช้ รถต่อไปนะครับ ว่าเอ้ย รุ่นนี้นะที่ ที่มีอยู่บางคนก็บอกว่าอย่าเอาเอาที่ไหนมาพูดเครื่องจีน บางทีผมก็อยากให้พี่ที่คอมเมนต์นะไป ศึกษาดูก่อนว่า เขาซื้อลิขสิทธิ์ไปทำหรือเปล่า ไม่ว่าเขาผลิตที่ญี่ปุ่น เครื่องอีซูเนี่ย เอาจริงๆอะถ้าผลิตญี่ปุ่นจริงๆอะผมว่า อย่างดีเลยนะครับดี ไม่ได้ไม่ได้มีข้อ อะไรสักอย่างอะ แต่ว่าอันนี้ ก็จะมีคอมเมนต์ประเภทว่าโอ้ ไม่มีหรอกเขา จะเอาไปผลิตยังไงที่จีน <laughs> ก็อยากให้ไปศึกษาดูก่อนนะครับค่อยมาคอมเมนต์เนาะไม่ได้โจมตีกันไม่ได้ว่ากัน แต่ว่าผมเนี่ยที่ผมเอามาพูดเนี่ย ผมมีซานี่อยู่สามคันนะครับ ผมใช้ซานี่มานี่ จังหวัดอุบลเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็น ไม่คนที่คนที่หนึ่งก็คนที่สองนะครับที่ใช้รถซานี่ตั้งแต่สมัย ซานี่ไม่มีลิสซิ่งอ่ะ ผมใช้ตั้งแต่ไปเอาจากซานี่ไทยไอไทยยนต์เองตั้งแต่อยู่ดอนเมืองนะครับ เอามาใส่นะครับ ผมก็เลยยังยังใช้นะครับใช้อยู่ตั้งแต่ตั้งแต่โน่นแหละมานะครับก็ใช้ไป คันนี้คันที่สามเนาะอาจจะ ไม่เยอะเหมือนเถ้าแก่คนใหญ่ๆนะครับผมมันก็แค่ ตัวเล็กๆนะครับ ที่ใช้งานทำงานชาวบ้านเนาะ แต่ก็มาพูดถึงเรื่องเครื่องอะ เอาจริงตามที่พี่บอกก็อีซูซุเนี่ยถ้า สี่ บี จี ก็ตามที่ว่านั่นแหละมันดีนะครับดีดีถ้า สี่ บี จี ดีมากผมชอบนะครับแต่ว่าอันนี้เขา ก็ใส่แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะสั่งได้นะครับไม่ใช่ว่า เออผมจะซื้อซานี่นะแล้วใส่เครื่อง สี่ บี จี ให้ผมหน่อย เขาไม่ทำอย่างนั้นเขามีสเปคของเขานะครับ วิศวะเขารับรับรองมาแล้ว เราเอามาใช้ของผมมัน พี เอ็ม เจ็ดพัน เนี่ยมันหมดพอดีได้ เจ็ดพัน กว่าเครื่องเจ๊งนะครับก็ ก็เลยเอามาพูดเอามาพูดให้ฟังเพื่อ เพื่อจะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการซื้อนะพี่นะเนี่ยเครื่องผมยังเจ๊งอยู่เลย ก็ดูกำลังทำไม่ได้ว่าเอ้ยบริษัทต้องมารับประกันต้องมารับผิดชอบนะเพราะว่าเขารับประกันแค่ เจ็ดพัน ชั่วโมงนะครับ มันเกิน เจ็ดพัน ชั่วโมงมามันพัง มันก็นอกเหนือจากการรับประกันนะครับ ผมก็ไม่ได้เรียกร้องแต่ว่าผมก็มาพูดให้พี่ๆฟังให้พี่ให้พี่ๆน้องๆฟังพวกเราชาวรถแมคโครนะครับว่าเอ้ย ของพี่ที่พี่ใช้อยู่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าขีดสิบเนี่ยไอตัวฝาปีเนียมเนี่ย พี่ดูนะเวลา พี่ใช้ไปนะครับเวลาพี่ใช้ไปได้สักพักไม่ว่าจะเป็น สี่พัน ถึง หกพัน ชั่วโมง แปดพัน ชั่วโมงเนี่ย ถ้าอาการสตาร์ทไม่ติดนะ มันตึกๆเหมือนไดสตาร์ทพัง พี่ให้ไปเปิดดูท้องอ่างนะครับว่าน้ำมันลงใต้ท้องอ่างหรือเปล่า ของผมเนี่ย มันสตาร์ทไม่ติด แล้ว บังเอิญอ่ะบังเอิญวันนั้นน่ะที่อยู่กับข้างเสี่ยหมอนะครับ รถเสี่ยหมอก็รุ่นเดียวกันเลยเพิ่งทำเครื่องมานี่แหละช่างที่ทำเครื่องก็นี่ คนนี้นะครับ เนี่ยเดินอยู่เนี่ยทำเครื่อง คันของเสี่ยหมอนะครับ วันนั้นไปซ่อม รถหกล้อให้ผมอยู่นะครับไปซ่อมรถหกล้อให้ผมอยู่ก็ ก็เลยบอกเฮ้ยไม่ใช่อาการเหมือนกันแล้วหรือ นะครับไม่ใช่อาการเหมือนกันแล้วหรือ ก็เลยมาเปิดท้องอ่างดูเปิดเดนน้ำมันออกนะครับ พอเปิดออกปุ๊บน้ำไหล <laughs> น้ำอย่างเดียวครับไม่มีน้ำมันเครื่องครับ ก็เลยบอกว่าเรียบร้อย แต่ว่าผมเดนน้ำออกแล้วก็สตาร์ทติดก็ไม่ต้อง ไม่ต้องดับเครื่องเอารถเทรลเลอร์ไปใส่แล้วก็ยกมาที่บ้านเลยนะครับ ถ้าดับเครื่องแล้วก็คงสตาร์ทไม่ติดครับเพราะว่าน้ำอยู่หัวลูกสูบถ้าติดก็ต้องเดนน้ำออกใหม่เนาะ ก็พูดให้พี่ๆฟังนั่นแหละนะครับคอมเมนต์ก็ แล้วแต่แล้วแต่คนเนาะอยากจะคิดอะไรก็ก็คิดไปแต่ว่าสิ่งที่ผมมาพูดเนี่ยผมอยากให้มันเป็นประโยชน์แก่ เอา ชาวชาวรถแมคโครแหละไอ้พวกเรานี่แหละเออ ไอ้พวกเฒ่าแก่เรานี่แหละ ถ้าคนอื่นเขาก็คงไม่ซื้อนะครับ ก็มีแต่พวกเฒ่าแก่รถแมคโครแหละซื้อรถแมคโครนะ <laughs> ก็พูดให้ฟังเฉยๆนะครับว่าเออประมาณนี้พี่รับได้ไหม ถามว่ามันหมดเยอะไหมหมดไม่เยอะหรอกแค่สองสามหมื่นนะครับหาเอาจริงๆถ้ามีงานก็ทำงานวันเดียวก็ได้คืนแล้ว วันกว่าๆสองวันไม่เกินนี้ได้คืนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถามว่า มันเสียความรู้สึกเฉยๆนะครับ ว่ารถใหม่ๆอ่ะซื้อมาแกะกล่องแล้วมันมันได้เปลี่ยนฝาเออแค่นั้นที่พูดให้ฟังนะครับแต่ถ้ารับได้ก็ไม่มีปัญหาครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับผมซ่อมรถมาจน ไม่รู้จะซ่อมยังไงแล้วนะครับรถเกรดรถบดผมก็เจ๊งไปหมดแล้ว ทำแล้วทำอีกนะครับ หมดทีละทีละเป็นแสนนะก็ไม่ได้ว่าอันนี้คือหมดแค่ สองหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็ยอมรับได้อยู่แต่ว่าก็พูดให้ฟังนะครับเพื่อเป็น แนวคิดเพื่อเป็นตัวอย่าง ให้ทุกคนได้ตัดสินใจแค่นั้นนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับเดี๋ยว ประกอบก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบก่อนประกอบเสร็จไม่รู้ว่าจะ ดังนิ่งหรือเปล่าเราไม่ใช่ช่างศูนย์นะครับเราช่างทำกันเองนะครับ เพราะว่าเขาหมดประกันไปแล้วนะครับ ช่างศูนย์มาไปเอาของเอ่อ อยู่ที่เสียเบียร์ ที่ศรีสะเกษนะครับโทรมาหาผมเมื่อวานตอนเย็น เมื่อวานตอนเย็นก็ค่าช่างหมื่นสองนะครับ ค่าซื้อฝาฝานอกก็รวมๆแล้วหมื่นแปดไปเอาที่โรงกลึงเดียวกันนะครับสิริชัยโรงกลึงนะครับโรงกลึงสิริชัยอุบลราชธานีไอ้ตรงข้ามตะวันแดงนะ ก็ ทุกคนที่รู้ที่อยู่บนก็รู้นะครับตรงนั้น แล้วถ้าบอกโทรไปปุ๊บว่า ฝาซานี่พังนะ รุ่นนี้นะครับเขาจัดไว้ให้เลยนะครับทั้งชุดวาล์วสิบหกตัวชุดประเก็นนะ เขาจัดไว้ให้แล้วหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยครับ ประมาณนั้นเนาะ <laughs> ลองไป search ดูนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ โชคดีไม่ใช่พี่น้องอำลาพระจากครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับผม